คุณเคยมีคำถามขึ้นมาในหัวไหมคะ ทำไมฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้สักที เรียนมาตั้งแต่เด็ก อย่างที่เรารู้กันค่ะ หลักสูตรสอนภาษาอังกฤษในไทย เริ่มจากอ่านและเขียน ซึ่งการฝึกภาษาจริงๆ ต้องเริ่มจากฟัง พูด แล้วค่อยอ่านแล้วก็เขียน อย่างที่เราฝึกพูดภาษาพ่อภาษาแม่เรามาตั้งแต่เด็กนั่นแหละค่ะ เขียนไม่ได้หรอก แต่พูดได้ก่อน ฟังได้ก่อน แต่คลิปนี้เราจะไม่พูดถึงปัจจัยภายนอกที่เราแก้ไขกันไม่ได้หรอกนะคะ เราจะเริ่มที่ตัวเราค่ะ อันดับแรกเลย คุณพูดกับตัวเองว่าคุณเป็นคนแบบไหนคะ ฉันโง่ภาษาอังกฤษมากเลย ความจำฉันสั้นจำศัพท์ไม่ได้หรอก ไม่เก่งภาษาอังกฤษอ่ะ ทำไงอ่ะ คุณคะ you define you คุณพูดว่าคุณเป็นคนแบบไหน คุณก็เป็นคนแบบนั้นนั่นแหละค่ะ อันดับที่สอง คุณอยากเก่งภาษาอังกฤษมากขนาดไหนคะ มากขนาดไหน เป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของชีวิตคุณไหม ถ้าใช่ ก็คือจะเป็นข้อสามค่ะ คุณจะมีข้อแม้ขึ้นมาอีกว่า ก็ไม่รู้จะฝึกกับใคร ไม่มีฝรั่งรอบตัวเลย ที่ทำงานก็คนไทยทั้งนั้น งบก็น้อย แล้วคำตอบล่ะคะ คำตอบคือ ก็ฝึกด้วยตัวคุณเองนี่แหละค่ะ ฝึกกับตัวเองเลย FeelEng Channel ฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง โดยใช้คอนเซปต์ที่ว่าพูดซ้ำ เพื่อเพิ่มความมั่นใจ และใส่ Feeling เข้าไป เพื่อทำให้จำง่ายขึ้นค่ะ รู้สึกยังไงเวลาพูด เราก็จะอินไปกับมันค่ะ ซึ่ง FeelEng อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับคนไทยเรานะคะ เพียงแค่วันละคลิปค่ะ แล้วลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงในทักษะภาษาอังกฤษของคุณดู ว่าพัฒนาขึ้นไหม ถ้าพัฒนาขึ้นก็ดูต่อ ถ้าไม่เปลี่ยนวิธีค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ คุณอยากเก่งอิงไปทำไมคะ เก่งไปเพื่ออะไร เขียนมาสามข้อ คอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยค่ะ และติดผนังห้องไว้นะคะ และอย่าลืมที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะเก่งภาษาอังกฤษภายในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรและปีอะไรค่ะ และมาติดตามผลกันค่ะว่ากำลังใจในการฝึกภาษาอังกฤษที่คุณมีกับตัวคุณเองเนี่ยมีมากขนาดไหน FeelEng เป็นกำลังใจให้กับคนไทยที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษค่ะ เราจะอยู่เคียงข้างกันและเราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับใครที่สนใจฝึกภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกับ FeelEng นะคะ สามารถกด subscribe ได้ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ